สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็ อยู่กับผมนะครับ ACString in Terraria อ่าวันนี้มาแปลกนะครับก็คือ คราวนี้นะครับผมจะมาในแนวของ เปิดเซิร์ฟครับ นะครับก็คือว่าผม อ่า เมื่อกี้ที่เล่นมาห้า part เมื่อกี้นะครับก็ เป็นการเล่นคนเดียวนะครับเพราะฉะนั้น ก็รู้สึกว่ามันเบื่อเบื่อนะก็เลยมา อ่ะลองเปิดเซิร์ฟเล่นดูบ้าง นะครับคือเกม Terraria ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือ มัน มันกำหนดคนเข้าเล่นได้มากที่สุดแปดคนนะฮะ จะต่างจาก Minecraft นิดหนึ่งที่เข้าได้ถึงยี่สิบคนประมาณนั้นหรือแล้วแต่นะครับ ก็ถือว่าเซิร์ฟหนึ่งคนเข้าเล่นให้คนเข้าเล่นได้น้อยนะฮะก็ ไม่เป็นไรฮะก็สร้างช่วยช่วยกันสร้างเซิร์ฟได้ครับเพราะว่าวิธีสร้างเซิร์ฟก็ค่อนข้างง่ายครับสำหรับเกมนี้ ทีนี้วิธีคุณจะสร้างเซิร์ฟนะครับก่อนอื่นคุณก็ต้องไปดาวน์โหลดก่อนนะฮะ อ่า ใครมี map อะไรดีๆแชร์กันก็ คือผมสนับสนุนนะครับให้สร้างเซิร์ฟกันเยอะๆครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือเซิร์ฟหนึ่งคนเข้าเล่นได้น้อยมากอ่ะ ทีนี้วิธีจะสร้างเซิร์ฟนะครับก่อนอื่นคุณก็ต้องไปดาวน์โหลด Terraria อันนี้เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง นะครับซึ่ง เวลาคุณดาวน์โหลดไฟล์เกมมานะครับมันจะไม่มีไอตัวเซิร์ฟในตัวนะฮะมันจะไม่เหมือนกับไอพวก หนึ่งจุดศูนย์จุดหก ไอพวกเวอร์ชันที่ผ่านมานะฮะมันจะ เขาเรียกว่าอะไร มันจะไม่มีนะฮะก่อนอื่นนะครับคุณก็อาจจะไปหาที่ Low End Site นะฮะที่อันนี้ที่ผมแนะนำเพราะว่ามันดาวน์โหลดได้ฟรีได้ได้อะไรในนี้ด้วยนะครับ ทีนี้พอคุณเข้ามาในเว็บนี้ปุ๊บมันก็จะมีอยู่สามไฟล์ สามอันนะครับที่คุณต้องดาวน์โหลดอ๋อมันมีสามอันนะครับที่เขาเน้นตัวสีดำหนาตัวหนาๆครับ สิ่งที่ผมแนะนำให้ดาวน์โหลดก็คือ อันนี้นะครับ Terraria Newest เนี่ยนะฮะ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง อ๋อ ตอนนี้เปิดเว็บเยอะครับ <laughs> อ่าพอคุณเข้ามาครับมันก็จะเป็น add file อย่างนี้นะฮะก็รอสักครู่ครับก็กดข้ามไป มันจะก็จะลิงก์มาที่ Media File ครับคุณก็โหลดไปนะ อ่ะผมมีแล้วผมไม่โหลดแล้วกันแล้วก็อีกอันที่คุณต้องโหลดนะครับคือ Framework นะครับ Framework นี้ก็จะประกอบไปด้วยสองตัวนะครับมันจะมี เอ็กซ์ เอ็น เอ นะฮะกับ .net อะไรสักอย่างนะฮะคุณต้องเปิดคุณต้องไปดาวน์โหลด คุณต้องไปติดตั้งสองนี้ก่อนนะฮะถึงจะเข้า Terraria ได้นะ เข้าไปมันก็จะเป็น เข้าไปยังอะไร Media File เหมือนกันคุณก็ ดาวน์โหลดไปนะครับ ดาวน์โหลดสองอันนี้นะฮะ ส่วนไอ้อันที่สองเนี่ยนะครับ มันจะเป็นการเข้าไปยังลิงก์อะไรก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งผมไม่เข้าแล้วกัน ผมแนะนำเข้าไอ้อันที่หนึ่งนะฮะ อันนี้กับอันที่สาม โอ้ย กับอันนี้นะครับ อ่า พอคุณเข้าไปเสร็จแล้วปุ๊บ คุณก็ไปติดตั้งฮะ ซึ่งอย่างที่ผมบอกคือติดตั้งไอ้ framework สองตัวนี้นะก่อนนะฮะ ซึ่งคุณต้องติดตั้งไอ้ เอ็กซ์ เอ็น เอ ก่อนนะฮะ แล้วค่อยไปติดตั้งกับอีกตัวหนึ่งเนาะงั้นก็มีวิธีเปิดดูท่านสงสัยจะถามผมได้นะครับ ทีนี้อีกอันนะครับที่คุณต้องไปดาวน์โหลดมาคือตัวเซิร์ฟเวอร์มันครับ ตัวโปรแกรมเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งคุณอาจจะ search แบบนี้ก็ได้ พยายามหาเอาเองแล้วกันนะครับว่าไอ้เซิร์ฟไอ้เซิร์ฟเวอร์ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง เนี่ยมันอยู่ที่ไหน จำได้ว่าผมไปเจอกับของคนคนหนึ่งนะฮะ ซึ่งอาจคุณต้องอาจไป search ใน YouTube นะครับ อ่า แล้วก็หาพวก เดี๋ยวนะฮะ มันจะมีเว็บของ มันจะมีของคนไทยอยู่นะฮะที่บอกวิธีสร้างเซิร์ฟอะไรตรงนี้ ก็ลอง search ดูแล้วกันครับ เอ๊ตอนนั้นรู้สึกว่าอันนี้หรือเปล่า มันจะเป็นคลิป สิบ นาทีนะฮะ เดี๋ยวผมหาก่อน สิบ นาที ซึ่ง อ๋อ ลืมไป มันกดอันนี้ได้นะฮะ
กราบสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับ
นี่ครับ
วันนี้ผมจะมาสอน
หรือเปล่าใช่ใช่ใช่
การเปิด
อันนี้นะฮะ คุณก็ก๊อปลิงก์มาแล้วกัน Full Gamer สอนโหลดอะไรนี้นะฮะ เขาก็จะมีตัวเปิดเซิร์ฟอันนี้ให้โหลดนะฮะ มี Hamachi มีอะไร สิ่งที่สำคัญที่สุดของเวลาคุณจะเปิดเซิร์ฟนะครับ คือคุณต้องมี Hamachi นะฮะ Hamachi ไว้ทำอะไรนะครับ คุณก็ไป search เอาก็ได้ครับ Hamachi แล้วคุณก็ไปหาโหลดมา Hamachi มีไว้สำหรับเป็นตัว create server ครับ คุณ create network นะฮะ แล้วคุณก็จะได้ ไอ พี มานะครับ ซึ่งวิธีทำทำไงครับ คุณก็ติดตั้งไปนะ สมมุติติดตั้งเสร็จแล้ว มันก็จะเป็นอย่างนี้ ก็ อ่า อันนี้ก็ช่างหัวมันนะครับ ทีนี้เวลาคุณจะสร้าง network ของคุณนะครับ คุณก็ create create a new network นะฮะ คุณก็สร้าง คุณก็พิมพ์ ไอ ดี password อะไรเข้าไปนะฮะ แล้วก็ create แล้วมันก็จะขึ้นอันนี้ให้ฮะ พร้อมกับ ไอ พี จากนั้นนะครับ เวลาคุณจะเปิดเซิร์ฟนะครับ คุณต้องเปิด Hamachi ตลอดนะฮะ อ่า พอเปิด Hamachi เสร็จปุ๊บ ทีนี้ไอ้เจ้า Terraria Server นะครับ ตอนแรกที่มัน ตอนแรกที่เราโหลดมาได้มันจะเป็นแค่ไอ้นี่ตัวเดียวนะครับ คุณก็คลิก อ่ะ เดี๋ยวมันจะไม่เห็นภาพ เดี๋ยวนะฮะ เออ ไม่เอาแล้วกัน <laughs> คือว่าคลิกไปนะครับ ตอนแรกมันจะทำอะไรก็ไม่รู้นะฮะ แล้วคุณก็กด Y นะฮะ กด yes แล้วมันก็จะเพิ่มไอ้สี่โฟลเดอร์ที่เหลือกับไฟล์เล็กๆน้อยๆ จากนั้นคุณก็เปิดอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะ generate อันนี้พอเอิญว่าผมขี้เกียจทำแล้วนะฮะ อันจริงๆเนี่ย เวลาจะสร้างเซิร์ฟก็ค่อนข้างรอนานพอสมควร อ่า ก็จะเห็นนี่ครับ สีเหลืองๆ แสดงถึงว่า โอเค คุณสามารถใช้ ไอ พี นี้ รวมทั้งไอ้เจ็ดเจ็ดเจ็ดนี่คือคือรหัสพอร์ตนะฮะ ซึ่งโดยทั่วไปเขาก็ใช้อันนี้กันทั้งนั้นแหละฮะ เจ็ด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  นะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนกับมัน อ่า ทีนี้คุณก็เปิดเอาไว้ตลอดเลยนะครับ แล้วก็คุณก็เปิดอันนี้ไว้ ทีนี้ก่อนคุณจะเปิดคุณอาจจะไปติดตั้งค่าอะไรเล็กน้อยนะครับ ที่ไอ้เซิร์ฟเวอร์นะฮะ server property ตรงนี้นะครับ อ่า มันคุณก็ต้องเปิดในโหมดในโปรแกรม Notepad นะฮะ แล้วก็จะเห็นในนี้ สิ่งที่คุณควรจะปรับได้นะครับ ก็มีอะไรบ้างนะ อันนี้ก็ Max Player นะฮะ อย่างที่บอกมันได้ถึง แปด คน แล้วก็ อันนี้คุณอาจจะปรับขนาด map ก็ได้นะครับ มันจะมีเนี่ย Optimal Map Size นะฮะ เอ๊ะ ทำไมมันเป็น small วะ รู้สึกว่าผมตั้งให้เป็น large แล้วนะ เอาไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว ผมขออนุญาตเปิดมันแล้วก็ดูซิว่ามันแก้เป็น large ได้ไหมวะ นะ อ๋อ รู้ละ กูเปิดตัวเก่านี่หว่า ขอโทษนะครับ อ่า save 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 อ่า ก็เป็น large max player นะครับ แล้วก็ server password นะครับ ก็สำหรับใส่ password ให้คนที่จะเข้ามาเล่นด้วยกับคุณนะครับ จอยเข้ามาก็ใส่ password อันนี้เข้าไป และสิ่งที่สำคัญที่สุดครับคือ server IP ไม่ใส่ไม่ได้ครับ ก็เอา ไอ พี จาก Hamachi คุณนี่แหละครับ มาใส่ โอเคก็ การ edit คร่าวๆน่าจะมีเท่านี้นะครับ โอเคแล้วเราก็ save save แล้วจากนั้นก็ปิดครับ แล้วเราก็เปิดไอ้ Terraria Server ใหม่อีกรอบ มันก็จะสร้างนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวนะ ทีนี้ไอ้ world ที่สร้างนะครับ มันก็จะไปขึ้นตรงไฟล์นี้นะครับ ใช้สำหรับในการเล่นเล่นออนไลน์โดยเฉพาะ พอเปิดคุณเปิดทั้ง Hamachi และทั้งไอ้ Terraria Server ปุ๊บ คุณอยากจะยุบจอก็ได้ฮะ แต่ห้ามปิด ยุบจอครับ minimize เอา แล้วก็เปิด Terraria ครับ คุณก็จะเข้าสู่ความสนุกเต็มรูปแบบแล้ว อ่า เดี๋ยว โอเค ขออนุญาต ปรับแต่งอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ ทีนี้พอผม เปิดเซิร์ฟ ไอ้เปิดเกมปุ๊บ คุณก็จอยก็ได้ครับ หรือคุณจะ host host ไม่ได้สิฮะ คุณ คือเวอร์ชันนี้นะครับ คุณจะ คุณจะเล่น world ที่คุณสร้างไว้แล้วไม่ได้นะครับ มีสถานเดียวคือคุณต้องจอยจากอันนี้เอา เดี๋ยวนะ ถ้าไม่เชื่อก็ลองดู สมมติคุณเลือกตัวละครเลือก world มา เดี๋ยวนะฮะ เนี่ยครับ คุณจะคุณจะเล่น world ที่คุณสร้างไม่ได้เลยนะครับ คุณต้องเล่น world ที่ ไอตัว generate มันสร้างเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะ เหมือนกับว่าเล่นใหม่หมดนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ถึงจะเล่นใหม่หมดก็ไม่เป็นไร เพราะว่าของในตัวละครผมก็ยังมีเยอะแยะครับ นะ เอ ซี เอส ไป นี่ครับ มันก็จะขึ้น world มาให้ เข้าอันนี้ก็ได้ฮะ อ่า เข้าไปเสร็จปุ๊บ มันก็จะ require password นะครับ เสร็จแล้วทำไงครับ กรอกสิครับ อ่า ของผมนะครับ ก็จะกรอก password สี่สามสองหนึ่ง เข้าเลย นะครับ แป๊บเดียวก็จะเป็นแบบนี้ อ่า อ่า ก็จะมีกระต่ายนะครับ ทีนี้ เมื่อคุณเข้ามาใน Terraria สิ่งแรกที่คุณต้องทำคืออะไรครับ สร้างบ้านครับ อ่า ทีนี้ถ้าคุณจะสร้างบ้าน คุณอาจจะต้อง โอ้ อันนี้เห็ด เห็ดเยอะมากครับ นะ เหมาะแก่การทำยาอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวผมจะ สร้างบ้านนะครับ ทีนี้ปัญหาก็คือว่า จุดเกิดผมอยู่ตรงนี้ โอ้ และข้างๆมีบ่อน้ำด้วย โอ้ เจ๋งครับ และที่เดินนี้ฮะก็คือไกด์นะครับ ชื่อสกอตมา นะครับ ก็เหมือนเดิม อันนี้ผมถือว่าเล่นใหม่หมดนะ ก็นะ แนะนำไกด์ก็จะแนะนำว่า อ๋อ สร้าง craft item อะไรได้บ้าง แล้วคุณสามารถเอา ไอเทมใดๆก็ตามนะฮะ ที่มันมีคำว่า material วางเข้าไป แล้วมันก็จะแนะนำว่า อ๋อ มันสร้างไอ้พวกนี้ได้นะ นะ ก็คงบอกไปแล้วนะ สิ่งสำคัญคือ เอ็น พี ซี ของคุณก็มีเลือดนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าให้ เอ็น พี ซี ตายนะครับ โอ้ มี cobweb ให้เก็บด้วย อ่า ทีนี้ผมต้อง เคลียร์พื้นที่เพื่อสร้างบ้านนะครับ แล้วผมก็จะย้ายของจาก เอ map เดิมที่ผมสร้างไว้อยู่นะฮะ มาเอามาไว้ตรงนี้ให้หมดเลย นะครับ ก็ จะได้เฮเฮฮาปาจิงโกะกัน ของที่อยู่ใน ของที่อยู่ในเซิร์ฟผมอะเยอะ ของที่อยู่ใน map กับผมนะฮะเยอะครับ ไม่ต้องห่วง อ้าว กำ กระต่ายเราเป็น กระต่ายเราเป็นคอรับไม่ได้นะฮะ ใส่ไว้ไม่ได้ อ๋อ ไม่เป็นไร แสดงว่า ระบบเซิร์ฟมันบังคับให้ใส่ไม่ได้นั่นเอง ทีนี้ประเด็นคือผมจะสร้างบ้านยังไงดีล่ะครับ อ่า ผมจะสร้าง บ้านยังไงล่ะครับ บ้านที่ผมคิดไว้นะฮะ ควรจะเป็นบ้านลอยฟ้า นะ ซอมบี้จะได้ขึ้นมาบุกเราไม่ได้ ประเด็นคือผมจะสร้างบ้านด้วย บล็อกชนิดใด นะ ผมก็คงต้องใช้แบบเก่านะฮะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมจะทำคือ disconnect อ๋อ ก่อนจะ disconnect นะครับ เราก็ วางเซฟเอาไว้ เซฟแล้วก็ไว้นี่แล้วกัน คงไม่มีใครเข้ามาตอนนี้นะฮะ แล้วก็วาง Piggy Bank เอาไว้ อ๋อ Piggy Bank Piggy Bank นะครับ มันวางพื้นทั่วไปไม่ได้ครับ มันต้องมี wood platform มาวาง นะครับ Piggy Bank มันถึงจะวางได้นี่ ก็ผมก็วางเอาไว้ก่อนนะฮะ คิดว่าไม่น่าจะหายไปไหนนะฮะ โอเค จากนั้นเราก็ disconnect ไปก่อนนะครับ โอเค อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่าผมต้อง ผมว่าผมต้องเก็บของก่อนนะฮะ เดี๋ยว โอเค ยังอยู่นะครับ ที ดี เอส เอ็ม Server เซิร์ฟเวอร์ใครวะ <laughs> ไม่เป็นไรครับ เราก็ loot all เอาไม่ loot all มันจะเก็บนะฮะ เพราะฉะนั้นเราต้อง deposit all ครับ deposit all เยี่ยม อ่า แล้วมันก็จะไม่เก็บอันนี้ให้นะครับ ก็ วางไว้ก่อน เงินมันติดตัวอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเก็บก็ได้ครับ แล้วก็เก็บ เก็บพวกนี้ไปครับ อ่า โอเค ช่องมันก็จะเต็มอยู่ระดับหนึ่งนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เราก็ เซิร์ฟเซิร์ฟไปเรื่อยๆ อ๋อ จริงด้วยสิ ขอ loot all ก่อน เราจำเป็นต้องเอากล่อง ต้องไปขุดกล่องมานะฮะ เอ๊ะ หรือว่า อ่ะ deposit all แม่งก็แล้วกัน ตอนนี้คิดหนักอยู่ฮะว่า <laughs> จะเลือกทำอะไรก่อนดีฮะ ระหว่าง ไอ้นี่ทิ้งไปก็ได้มั้งนี่ แล้วเราก็เก็บไว้ครับอ๋อ Magic Melon เก็บไว้เผื่อได้ใช้ โอเคแล้วเราก็เก็บ Water Bowl ไว้โอเคเฮ้ยต้องมี ไอ วี วี ติดตัว เอา อันนี้เก็บไว้แล้วกัน นะครับแล้วเราก็ disconnect ซะ ก็คงต้องใช้เวลาย้ายของสักระยะหนึ่งนะครับก็ sample ให้เล่นๆแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยว สร้างเซิร์ฟเสร็จแล้วผมจะมาอัดคลิปอีกทีนึงแล้วกันก็ ขออัดแบบสั้นๆแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้มันกันยืดยาวเกินไป โอเคครับก็ใครอยากจะมา ร่วมสนุกกับผมนะครับก็ hamachi มานะครับ hamachi ไอ ดี ผมคืออะไรก็คือนี่ครับ ACString เนาะ ฮา hamachi ID:ACString นะครับ password ก็ นะเดี๋ยว preference ก่อน ก็มีอันนี้เอาว่าไปนะครับ โอเค สำหรับ password เดี๋ยวค่อยมาขอทีหลังกันแล้วกันนะครับนะใครอยากได้ password ก็ติดต่อมา ติดต่อทาง คุยทาง YouTube อะไรก็ได้นะฮะก็แล้วแต่ ตอนนี้ผมขอจบการอัดเพียงแค่นี้ครับผมขอตัวย้ายของก่อนครับ ไอ เอ็น พี ซี พวกนี้ก็ช่างหัวมันนะฮะแล้วก็บ้านทิ้งปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้ก็ได้ฮะแล้วก็ เออเราต้องทำสวนพวกนี้เยอะเลย แต่ไม่เป็นไรฮะ เราก็ จบเท่านี้แล้วกัน โอเคครับพบกันใหม่ part หน้าแล้วกันนะฮะสวัสดีครับ